วันเสาร์วันพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรสำคัญนะครับ
ค่ะ วันเสาร์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะคุณผู้ชมค่ะกับรายการคุยเรื่องบ้านคุยเรื่องเมืองคุยทุกเรื่องกับรัฐมนตรีนะคะ ไปพูดคุยค่ะกับท่านสมศักดิ์เทพสุทินค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะในประเด็นผลักดันแก้กฎหมายสร้างรายได้สร้างความสุขช่วยปลดทุกข์จากหนี้สินนะคะ
ติดตามสดๆกันนะครับวันเสาร์ที่ 8 ช่วงเวลา 8:05 น.ถึง 9 น.ครับทาง FM 92.5 MHz หรือเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วทั้งประเทศนะครับรวมทั้งชมแบบสดๆออนผ่านออนไลน์ที่ Facebook Radio Thailand Live ร่วมฝากคำถามได้เลยนะครับที่ 02 276 9717 นะครับและทาง Facebook Radio Thailand Live ได้เลยครับทางช่องทางคอมเมนต์ตอนไลฟ์สดๆกับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเองอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยุติธรรมค่ะ
จะมีผลงานเด่นมากที่ท่านผู้ชมอาจจะต้องตั้งคำถามในหลายเรื่องนะครับผมขอแนะนำอย่างเช่นการไกล่เกลี่ยหนี้สินภาคครัวเรือน
ใช่ค่ะอืม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำหนดไว้ว่าในปีนี้จะเป็นปีแห่งการล้างหนี้สิน
ใช่วาระแห่งชาติ
กับ ถูกต้องดังนั้นสามารถไปสอบถามท่านรัฐมนตรีได้โดยตรงเลยนะครับในรายการกับอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่คุณสินีนาถฝากไว้ก็คือเรื่องของการแก้กฎหมายในบางฉบับบางประการเพื่อความเหมาะสม
ใช่ค่ะ
ในการใช้ชีวิต